สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราเจอกันสำหรับการเรียนออนไลน์ก็เป็นสัปดาห์ที่6นะครับของภาคเรียนที่1ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ ของชั้นม.2 นะครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่6แล้วอย่างที่คุณครูบอกนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องเพิ่มความพยายามและเพิ่มความขยันหมั่นเพียรนะครับ มากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูจะสอนนักเรียนในเรื่องอะไรเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ นะครับ ครูก็จะพูดถึงในเรื่องของกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับตัวของนักเรียนเองนะครับ และกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับ ครอบครัวนะครับ ก็จะมี2ประเภท2อย่างนะครับ ก็คือกฎหมายเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชน อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนนะครับ แล้วก็กฎหมายแพ่ง ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับ ครอบครัวนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของกฎหมายแพ่งไม่ใช่กฎหมาย เกี่ยวกับบัตรประชาชนนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มันก็จะมีอยู่3ประเด็นหลักที่ครูจะพูดในวันนี้ก็คือในเรื่องของหลักเกณฑ์ของการทำบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็การขอมีบัตรครั้งแรกนะครับ แล้วก็การขอมีบัตรใหม่ ซึ่งการขอมีบัตรใหม่นี้จะมีหลากหลายกรณีด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาครูมีคำถามชวนคิดกับนักเรียนครับ บัตรประชาชนสำคัญอย่างไร สำคัญอย่างไรครับ โอเค นักเรียนตอบในใจนะฮะ หนึ่งแหละ บัตรประชาชนเป็นตัวที่ บอกว่าเราเป็นคนไทย เราสัญชาติไทย เราเชื้อชาติไทย ถูกต้องไหมครับ หรือใช้ในการ ติดต่อธุระ ทางราชการ หรือจะใช้ในการเลือกตั้งเหล่านี้เป็นต้น นี่ก็คือความสำคัญของบัตรประชาชน ซึ่งคนไทยทุกคนต้องมีบัตรประชาชน แต่จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันครับ นะครับ กฎหมาย ที่มันเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ถือว่าเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้กับประชาชนผู้มีสัญชาติไทยนะครับ เพื่อพิสูจน์ทราบและยืนยันตัวบุคคลในการขอใช้สิทธินะครับ หรือประกอบธุรกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับทางภาครัฐและเอกชนนะครับ และยังเป็นเอกสารลำดับแรกที่ก่อให้เกิดสิทธิอื่นๆตามมา และในปัจจุบันนี้นะครับ ได้พัฒนาระบบการบริการประชาชน โดยการใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพียง1ใบนะครับ เป็นหลักฐานในการขอรับบริการต่างๆ จากทางภาครัฐนะครับ ได้จำนวนทั้งหมด 38 บริการนะครับ เช่น การออกหนังสือเดินทางนะครับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ การติดต่อขอไฟฟ้า หรือการขอน้ำประปานะครับ การจดทะเบียนสมรสนะครับ และการแสดงสิทธิขอรับการรักษาพยาบาลเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็คือเราใช้บัตรประชาชนในการ ขอรับบริการจากทางภาครัฐนะครับ นะครับ ทีนี้นักเรียนดูครับหลักเกณฑ์ของผู้ที่จะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนต้องมีหลักเกณฑ์ใดบ้างนะครับ 1. ต้องมีสัญชาติไทยนะครับ 2. ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ 3. ต้องมีอายุตั้งแต่ 7 ปี แต่ไม่เกิน 70 ปีสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน 70 ปี และผู้ที่ได้รับการยกเว้นนะครับ จะขอมีบัตร ประจำตัวประชาชนได้ นะครับ ทีนี้นะครับสำหรับบุคคลที่กฎหมายยกเว้นว่าไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้ ก็มีบุคคลดังต่อไปนี้ครับ 1. สมเด็จพระบรมราชินี 2. พระบรม วงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป นะครับ 3. พระภิกษุสามเณรนักพรตและนักบวชนะครับ 4. ผู้ที่ร่างกายพิการนะครับ เป็นใบ้หรือตาบอดทั้งสองข้างนะครับ หรือสติไม่สมประกอบ แล้วก็ผู้ที่ อยู่ในที่คุมขังโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ หรือจำคุกนั่นเองนะครับ แล้วก็บุคคลซึ่งกำลังศึกษาวิชาหรือเรียนอยู่ณต่างประเทศ และไม่สามารถยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวประชาชนได้นะครับ นี่คือบุคคลที่กฎหมายยกเว้นไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ทีนี้ ประเด็นที่2แล้วครับ การขอมีบัตรประจำตัวประชาชนนั้นต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ในการขอมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ผู้ขอต้องยื่นคำขอพร้อมหลักฐานประกอบนะครับ ตามระเบียบที่กรมการปกครองกำหนดต่อเจ้าพนักงานภายในเวลา 90 วันนับตั้งแต่ ดังนี้ครับ 1. นับตั้งแต่วันที่มีอายุครบ 15 ปีบริบูรณ์นะครับ 2. นับตั้งแต่วันที่ได้สัญชาติไทย หรือได้กลับคืนสัญชาติไทยตามกฎหมายว่าด้วยสัญชาติ 3. นับตั้งแต่วันที่นายทะเบียนเพิ่มชื่อเข้ามาในทะเบียนราษฎรนะครับ ทะเบียนบ้านนะครับ 4. นับตั้งแต่วันที่พ้นสภาพการได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีบัตร ประจำตัวประชาชน นี่คือการขอมีบัตร ประชาชนนะครับ ต่อไป ประเด็นที่2คือการขอเปลี่ยนบัตรใหม่ทำไมจึงต้องเปลี่ยนบัตรใหม่มันเป็นกรณีอย่างไร นะครับหลักฐานที่ต้อง นำไปแสดงนะครับก็คือบัตรเดิม นะครับสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่มีชื่อผู้แจ้งอยู่ด้วยนะครับใบสำคัญการสมรสนะครับใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับใบสำคัญการ เปลี่ยนชื่อสกุลนะครับ ใบสำคัญการจดทะเบียนสมรสนะครับใบสำคัญการร่วมชื่อสกุลนะครับ นี่ก็คือเอกสารหลักฐานในการขอมีบัตรใหม่นะครับทีนี้ การขอเปลี่ยนบัตรใหม่นะครับการขอเปลี่ยนบัตรประชาชนเมื่อบัตรเดิมชำรุดนะครับหรือได้มีการเปลี่ยนชื่อตัวหรือการเปลี่ยนชื่อสกุล เราก็ต้องทำบัตรใหม่นะครับสถานที่นักเรียนที่จะต้องไปแจ้งก็คือที่ว่าการอำเภอนะครับหรือที่สำนักงานเขตที่มีผู้แจ้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นนะครับกำหนดเวลาการแจ้งบุคคลนะครับ บุคคลใดมีบัตรประจำตัวประชาชนอยู่แล้วแต่บัตรชำรุดหรือได้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อเปลี่ยนแปลงนามสกุลเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับหรือได้มีการทำการสมรสให้ยื่นคำขอเปลี่ยนบัตรใหม่ภายใน90วันครับ การเปลี่ยนบัตรใหม่ในกรณีที่2นะครับ หลักฐานที่ต้องนำไปแสดงบัตรเดิมนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ใบสำคัญการสมรสใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อตัวนะครับใบสำคัญการจดทะเบียนสมรสนะครับใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับใบสำคัญการร่วมชื่อสกุลนะครับ การขอทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่ เพราะบัตรเดิมหายหรือถูกทำลายนะครับสถานที่ที่แจ้งก็คือที่ว่าการอำเภอนะครับหรือสำนักงานเขตที่ผู้แจ้งมีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับกำหนดเวลาการแจ้งบุคคลใดมีบัตรประจำตัวประชาชนอยู่แล้วแต่บัตรหายหรือถูกทำลายนะครับอันนี้บัตรหายหรือถูกทำลายนะครับก็ให้ยื่นคำขอทำบัตรใหม่ภายใน90วันครับ ทีนี้จะเป็นการขอ เปลี่ยนบัตร เอกสารหลักฐานที่ใช้ในการ ขอเปลี่ยนบัตรใหม่ก็คือต้องมีใบแจ้งความว่าบัตรหายจากสถานีตำรวจนะครับต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่มีชื่อตัวเองนั้นอยู่ด้วยนะครับหลักฐานหมายเลขการทำบัตรเดิมที่มันชำรุดนะครับสูญหายหรือถูกทำลายก็คือสมมติว่าเรามีฉบับถ่ายเอกสารสำเนาเดิมก็ให้เอาไปด้วยนะครับรวมถึงใบเกิดหรือใบสูติบัตรนะครับใบสท9อันนี้กรณีของ เพศชายนะครับ ใบเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุลนะครับ หลักฐานเอกสารที่มีรูปถ่าย เช่นใบสุทธิหรือใบขับขี่นะครับ ถ้ามี แล้วก็นำพยานบุคคลอื่นที่น่าเชื่อถือเช่นผู้ใหญ่บ้าน หรือข้าราชการตั้งแต่ระดับ 3 ขึ้นไปไปยืนยันมารับรองนะครับ นี่ก็คือกฎหมายในการ ทำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาสาระในสัปดาห์นี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน นักเรียนก็ย้อนกลับ ไปดูในจุดที่นักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ก็จบเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับนักเรียน สวัสดีครับ